สวัสดีนะคะ นี่คือแปลงหอมบั่วเลยค่ะ เราเอาหอมบั่วเลยที่ลูกค้าตีกลับมาให้นะคะ กลับไปกลับมาจากสารคาม ถึงเชียงราย เชียงรายถึงสารคามนะคะ เขาไม่อยู่เขาเลยไม่ได้รับ ตีกลับมาประมาณ บวกดูแล้วก็ สิบสอง วันนะคะ ถึงจะมาถึงเรา แล้วเราก็เลยนำเอามาปลูกใหม่นะคะ ผลที่ได้ ก็เหมือนกันเหมือนเดิมนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยตอนนี้ก็อายุประมาณ สามสิบ วันได้ เราก็มาช่วยการเร่งการขยายหน่อขยายลำต้นเยอะๆ ให้เขาได้เยอะๆนะคะเนี่ย แล้วก็เอ่อละลอกกระ ลอกกาบใบลงไปเลยนะคะ นี่ลอกกาบใบไปเลยดูสิ จากลอกหนึ่งต้นก็กลายเป็นสองต้นแล้ว เมื่อกี้คุณแม่ลอกตรงนี้เนาะ ลอกกาบใบไปเลยนะคะ กาบใบเนี่ยลอกออกนี่ลอกลอกออกไปเลย ถ้าเรายิ่งลอกก็เท่ากับว่าเรากระตุ้นให้เขาได้ แบ่งหัวแบ่ง ต้นไปเรื่อยๆนะคะ ช่วยให้เขาไม่รัดตัวนะคะ ช่วยให้เขาไม่รัดตัว อีกตัวหนึ่งนะคะ ดูดีๆ ตรงนี้ เราต้องลอกออกนะคะ ตรงนี้ลอกเลย ถ้าเราลอกเขาก็จะได้เพิ่มจำนวนขึ้นนะคะ แต่ก่อนมีมีหนึ่งต้นใช่ไหม เราลอกไปสองแล้วนี่ลอกออกมา ก็จะได้สองต้นนี้ นี่หนึ่งต้นนี่สองต้นนะคะ เราลอกก็เท่ากับว่าเราช่วยให้เขามีอากาศหายใจ มีการเจริญเติบโต ทำให้เขา ทำให้เขาเอ่อ ได้เยอะได้จำนวนเพิ่มเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะคะ นี่ เห็นไหมพอเราลอกปุ๊บตัวนี้ นี่เนี่ยได้เลยนะ ได้ตั้งสองนะคะ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆ จะได้ดูชัดๆนะคะว่าได้ไหมถือถ้าเขามีดอกก็จะมีจะก็จะมามาเลี้ยงต้นได้ได้น้อยนะคะฉะนั้นเราต้องหักหักดอกออกนะคะนี่ ดูนะ แบ่งไปเลย ช่วยเขาไปเลย ดึงออกไปเลยดึงลอกจนถึงถึงข้างล่างเลยนะคะ คุณแม่ทำประจำเดี๋ยววันหลังคุณแม่ก็จะมาทำคลิปนี่ นี่นี่ เอา ต้นพริกออกนะคะเพราะว่าพริกมาอยู่ใน ตรงที่ ต้นหอมบัวเลยเราอยู่นะคะมันเกะกะกันก็ต้องเอาออกเนี่ยลอกออกเลยนะคะ ถ้าเราลอกออกก็ยิ่งช่วยช่วยให้เขาได้หายใจดีนะคะนี่ ช่วยให้เขาออกลูกออกหลานให้เรานะคะ แบ่งปันกันไป <laughs> นี่ นี่ตรงนี้ออก เอาออกไปเลยไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเจ็บนะคะ ออกไปเลย ลอกกาบใบออกนะคะ ลอกกาบใบออก แล้วเราก็นำปุ๋ย มาใส่ แต่นี้คุณพ่อเขาเอามูลวัวมาใส่แล้ว เห็นชัดๆเลย มูลวัวมาใส่แล้ว แล้วก็พรวนดินแล้วนะคะ อืม ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรามาทำซ้ำเนาะ มันมีรอยรอยข้อลอกอยู่แล้ว ทำซ้ำก็ได้นะคะ ถ้าตรงไหนเขาเอ่อกาบใบเขาเพเยอออกมา เขากางออกมานะคะ อย่างอย่างแบบเนี้ย เขากางออกมาใช่ไหม เราก็ช่วยเขาเลยนะ ได้เป็นสามต้นนะ หนึ่ง สอง สามเลยนะคะ อืม ได้เลย ก็ช่วยให้เขาแตกกอได้ดีนะคะ แตกกอได้ดี อย่าลืมรดน้ำนะคะ รดน้ำเช้าเย็นยิ่งดีนะคะ รดน้ำเรื่อยๆ รดน้ำ เราจะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ผสมไปด้วย หรือว่า เอ่อ เราจะใส่น้ำมูลวัว นะคะ ที่สวนเราทำน้ำมูลวัว เอาเอามูลไปแช่ใน ถังน้ำสักสองคืน แล้วก็ เอามาผสมกับน้ำเปล่ารด นะคะ ลดไปเลย เว้นระยะห่างสักหนึ่งสัปดาห์ แล้วก็หมุนอาหารชนิดใหม่ให้เขาก็คือเพิ่มจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้เขา โดยการนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาผสมกับน้ำ นะ หนึ่ง หนึ่งบัวรดน้ำก็ใส่สัก ครึ่งสามประมาณสามร้อย มิลลิลิตรเนาะ อืมก็จะทำให้เขาได้เจือจางลงไปนะคะ เขาก็จะไม่ตุยไปนะคะ มันก็จะช่วยให้เขาได้มีสารอาหารที่หลากหลายชนิด เหมือนคนเรานะคะ คนเราก็ทาน <laughs> ทานไม่ซ้ำอาหารไม่ซ้ำแบบเลย ได้สักประมาณหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปใช่ไหม ก็เอาใหม่ เออ ก็เอาปุ๋ย มูลไส้เดือนมาใส่นะคะ เพราะว่ามูลไส้เดือน นี่ไงเจอแล้ว เจอตัวเอก <laughs> จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงยังอยู่ในนี่เลย นะคะ ก็เอามาผสมไปเรื่อยๆ เอามูลไส้เดือนมาใส่ ก็ พรวนดินสักหน่อยก็เอามูลไส้เดือนมาใส่นะคะ ก็โอเคนะ ทำคำว่ามูลไส้เดือนสำหรับแม่หลองกี้นี่อือหือแม่หลองกี้ชอบมากเลย เพราะว่าเขา เขาช่วย ให้พืชผักของเราเจริญเติบโตได้ดีมากนะคะเนี่ยดูซิ เป็นผักที่ว่าเออเขากลับตีกลับไปกลับมานะคะ จากสารคามไปเชียงรายจากเชียงรายมาสารคามคุณแม่ ก็ได้มาปลูกต่อนี่ ก็ได้ทำให้เขาได้เจริญเติบโตไม่ไม่ได้ สูญหายอะไรไป แต่ถ้าจะส่งให้กับลูกค้าอื่นก็ทำไม่ได้ เพราะว่า ในเวลานั้นเขาเหี่ยวไงคะ เขาเหี่ยว เขาเฉาไปแล้ว เราก็ต้องแก้ปัญหาโดยการปลูกเองนะคะ สิ่งที่ได้ก็คือตรงนี้แหละ นี่ ฉะนั้นถ้าใครได้ต้นพันธุ์เหี่ยวๆไปไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ <laughs> ต้องตกใจเลย เพราะว่าเขา เจริญเติบโตได้ดีนะคะ ยิ่งเป็นน้ำธรรมชาติในบ่อใหญ่ๆเนี่ย ยิ่งดีเพราะว่าน้ำดี ของแม่ลองกี้ใช้น้ำประปานะคะ มันก็เลยอาจจะไม่สมบูรณ์มากนัก แต่ว่าก็พยายามทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ นี่นี่นี่ดูแปลงนี้นะคะ สวยมากเลยเนี่ย ดูไปเรื่อยๆ ดูความงามของเขานะคะ เสมอต้นเสมอปลายจริงๆนะคะ สวยงามมากเลย ขอบคุณนะคะในการรับชมค่ะ